โอ้ จะบ้าเหรอ เฮ้ย
100 บาท
เฮ้ย 100 ไปพอดีพอดีเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว รอบ10 คนพอ10 คนก่อน10 คนก่อนอย่าเยอะโอ้
ตักเรียนเลยนะไม่
ข้างล่างน้ำแข็ง ไอ้ที่โอ้ข้างล่างน้ำแข็ง
เฮ้ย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 โอ้ ได้เยอะ เฮ้ย โอ้ โอ้ย เยอะมากอะโอ้ยเยอะจริงเยอะจริงเฮ้ย แค่10 คนนะโอ้ เยอะมาก ได้แค่10 คน ได้แค่10 คนก่อนนะรอบนี้เขาลองเฉยๆเขาลอง คนที่เท่าไหร่แล้ว ห้าแล้วเหลืออีกห้าคน รอบ 7 โมงนะ โอ้ โอ้ เยอะมากเลยนะโอ้ เยอะมาก เฮ้ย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 เสื้อเปียกเสื้อเปียกก็ยอม เสื้อเปียกก็ยอมเสื้อเปียกก็ยอม โอ้ เจ้าของกุ้งมองตาปลอยๆ โอ้ยยายยายใจเย็นยาย ยายโอ้ตักแล้วตักเลย100 เดียว100 เดียว
เจ็ดแล้วนะ
กี่คนแล้วกี่คนแล้ว
นี่ไงสองคน
200สองคน200
เอาคนที่แปดคนที่แปด
คนที่แปดเล่นเล่นจริง
สแกน
เล่นจริง11 โมงนะ โอ้
ก่อน
นี่ทดสอบนะครับ รอบจริง11 โมงนะครับ
11 โมง ดูคนนี้ดูคนนี้ดูคนนี้ก่อน
พี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิง
โอ้ดูดิดูดิ
อันนี้ตักเป็น
อันนี้ตักเป็นอันนี้ตักเป็น
นี่นี่นี่ นี่มานี่พี่
เฮ้ยอันนี้ตักเป็นอันนี้ตักเป็น
สแกนสแกนร้านหอยเลยพี่ไปสแกนร้านหอยเลย
อ่ะคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายดูดิจะ
ขอให้โชคดีครับคนสุดท้าย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้100 เดียวครับ
เรารู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้ว
กุ้ง100 บาท
100 เดียวนะ100
ป้าดูก่อนไหม ป้าดูไม่ผมเอาถุงน้อยให้
เจอกัน11 โมงครับ
เยอะมากอะ
ไม่ได้
พอแล้ว พอแล้ว11 โมงเจอกัน
อันนี้น้ำแข็ง